เราวางแผนเพื่อจะใช้เงินในอนาคตฉะนั้นเงินก้อนนี้มันเป็นควรเป็นก้อนที่ ปลอดภัยมากที่สุด
อืม
นะครับก็เลยมองว่าระหว่างเงินฝากแบงก์กับประกัน นะครับ
ค่ะ
ในมุมของประกันครับพี่อรุณกับพี่บัวมี มุมมองยังไงครับว่ามันมีข้อดีหรือข้อเสียต่างจาก ฝากแบงก์ยังไงบ้าง
อ่ะ ถ้าเป็นพี่นะถ้าเป็นพี่อ่ะ
อืม
ครับ
เราเมื่อกี้เราตั้งตุ๊กตาคือเป้าหมายว่า10 ปีอ่ะเราจะมี500,000ถูกไหมเราก็ตั้งต้นที่ว่าเราจะต้องฝาก10
ใช่ครับ
ปีแล้วก็ปีละ50,000มันถึงจะได้500,000ถูกปะถ้าในฝั่งที่เป็นแบงก์เนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าคุณต้องฝาก50,000แล้วก็ 10 ปีถูกไหมแต่ถ้ามาฝั่งประกัน
ใช่ครับ ครับ ครับ
มันมีอยู่สองช้อย ว่าคุณจะฝาก50,000แล้วฝาก10
ครับ
ปี มันก็จะได้ประมาณ500,000หรือประมาณ110%ของเงินฝากที่ 110หรือแล้วแต่แพ็กเกจว่างั้นเถอะอันเนี้ยก็คือ
แล้วแต่แบบพี่
ครับ
ถ้าแล้วแต่แบบอันนี้คือมองให้ไม่แตกต่างกันนักว่าถ้าฝาก10
แล้วแต่แบบ อืม อืม อืม
ปีกับ50,000ในฝั่งที่เป็นแบงค์เท่าไหร่ฝาก10 ปี50,000ในฝั่งที่เป็นของประกันเท่าไหร่
ครับ
นะคะอันเนี้ย
ครับ
แบบใกล้เคียงแต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าเราฝากน้อยกว่านี้ได้ไหมแต่สิ่งที่มันได้อะก็คือปลายทางระหว่างปีที่หนึ่งจนถึงปีที่10เราฝากน้อยลงแต่มูลค่ามันได้500,000เท่ากัน อันเนี้ยคือประกัน
อืม ครับ
แต่อันแรกที่พี่บอกว่าได้110%ของเงินที่เราฝากมาอันนั้นเขาเรียกว่าประกันแบบออมทรัพย์ อันนี้มองเห็นได้ชัดไหม
ครับ
นะคะประกันเหมือนกันแต่ประกันแบบออมทรัพย์ คุณจะได้ต้นคืนเท่าๆพอกับแบงก์หรือส่วนที่มันเกินมาก็คือมูลค่าความคุ้มครองเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย
ครับ
10% หรือ
ครับ
20%แล้วแต่แต่ประโยชน์ที่แท้จริงของประกันก็คือ
ครับ
ฝากน้อยกว่านั้นน้อยกว่า50,000ก็ได้แต่ระหว่างทางเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ฝาก ได้500,000 เท่ากันเอออันเนี้ย
ครับ
อันนี้พี่ชอบอันหลังมากกว่า
อืม
ถ้านะเพราะว่ามูลค่าที่ฝากอะน้อยลงกว่า50,000อันนี้
ครับ
ให้เฮียปิงอธิบายเพิ่มแล้วกันเฮียปิงหรือพี่อรุณใครก็ได้สองคน